วันนี้ผมจะมากินเมนูกับข้าวนะครับ พี่พนักงานเขาบอกเพิ่งมาใหม่นะครับนี่ไง ต้มเลือดหมูเว้ย หน้าตาดูดีนะครับผมเห็นไหมเพิ่งมาแบบสดๆร้อนๆนะครับ เนี่ยแพคเกจจิ้งกับข้าวมีรูปให้ดูด้วยเฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยน่ากินออกจัดไปครับ นี่ครับต่อเนื่องกันเลยนะครับเมนูต้มเลือดหมูนะเป็นกับข้าวนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะกินกับข้าวเลยดีกว่านะครับผมนี่เหมือนเดิมครับนี่ข้าวกล้องหอมมะลินะครับ ตัวนี้กินดีมากนะครับผมเปิดฝากันเลยนะครับ โอ้หอมกระเทียมเจียว ที่ใส่ในน้ำซุป ซุปหอมมากนะครับหอมจริงๆเลือดหมูก้อน สีดีนะค่อนข้างดีครับ แต่ว่านี่มีเนื้อหมูสไลด์ด้วยปะมันจะเป็นเนื้อหมูครับแล้วก็นี่ มันจะลมเป็นหมูเด้งหมูอะไรอย่างเงี้ยครับดีหน่อย แล้วก็มีไม่รู้เป็นใบตำลึงหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือนใบตำลึงนะ ขอชิมน้ำแบบชัดๆเลย ซุปอ่อนๆดีครับดีหอมกระเทียมเจียวหอมซุป รสชาติดีครับไม่รอช้าครับขอราดเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยตักซุปทีหลังนะครับนี่ราดลงไปนะครับโอ้โหดูเลือดก้อนใหญ่ๆนะครับเนี่ย โอ้ได้เยอะครับได้เยอะนะครับเนี่ย เต็มๆเลยนะครับเต็มถ้วยเลย ดีมากครับคุ้มแล้วครับ คุณได้ขนาดที่เต็มจานขนาดนี้ครับดูท่วมข้าวเลยครับ ไปครับผมเมนูใหม่ต้มเลือดหมู เลือดหมูเลยครับ กลิ่นมีนะครับกลิ่นเลือดโอเค สำหรับคนชอบกินแนวๆนี้ก็ ถือว่าดีเลยนะครับ กัดละลายไปเลยนะครับผม ครับไม่ได้แข็งนะครับ ไม่ได้นุ่มอะไรนะคือกัดแล้วเหมือนมันละลายไปเลยครับดูหมูก้อนชิ้นใหญ่ๆ หมูบดก้อนดีมาก รสชาติเครื่องเทศพริกไทยมาเต็มครับไม่รู้ใช้เนื้อหมูสไลด์หรือเปล่า เนื้อหมูสไลด์ครับไม่ใช่เครื่องในนะ แต่ชอบชิ้นก้อนเลือดเขาดูดิ ครับใหญ่จริงๆ ไม่ได้เคี้ยวครับ หายหมดแล้ว ใช้ลิ้นกดปุ๊บแตกละลายไปเลยครับ ก็โอเคอีกแบบครับแต่ผมอยากให้มันเหนียวเหนียวเหนียวนุ่มๆหน่อยนะครับน่าจะดี ไม่ได้โดดไม่ได้อะไรมีความเค็มอ่อนๆหอมๆนะครับ นี่ครับยังมีน้ำซุปเหลือครับ สดชื่น สายซดซุปร้อนๆเนี่ยน่าจะชอบครับ เหลือค่อนข้างเยอะนะครับดูหมูก้อนครับชิ้นใหญ่ๆเป็นหมูสับนะครับ ปั้นเป็นก้อนลง ยอมรับกลิ่นเครื่องหมักดีครับ หอมพริกไทย ดีเลย เนื้อหมูแผ่นนี่ก็นุ่มดีครับ ถือว่าชิวๆครับ ใหญ่จริงๆ ชิ้นหมู ไป หมดแล้วครับผม ครับ ก็เป็นเมนูกับข้าวนะครับ ที่เพิ่ง add on เข้ามานะครับ นี่เห็นไหม ท่านใดสนใจก็สามารถไปตำกันได้นะครับ มาใหม่ๆเลยทุกสาขา เจอกันครับผม ไปครับ หมูบวกเลือดชิ้นใหญ่ๆ เอาให้หมด